สวัสดีครับก็ผม KSGAMER นะฮะ นี่เรากลับมาอยู่ในเกม raycity กันอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้จะมาวิ่ง Road Fight กันเหมือนเดิม ซึ่งผมขอบอกก่อนว่าคลิปนี้นะฮะ ขอคนละหนึ่งไลค์นะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ ถ้าได้สักขอสักขอสักเจ็ดไลค์แล้วกัน <laughs> โอเค ตามนี้ โอเค เราจะมาวิ่งตัวที่ เนี่ย ตัวต่อไปเนี่ยเวลสิบแปดกับเวลสิบเก้าก็จะเป็น อันนี้จะเป็นการวิ่งไปส่งธรรมดา หรือไม่ เออเออวิ่งวิ่งส่งธรรมดา แล้วก็ชนรถ ง่ายๆ สองอันนี้ไม่ยาก แล้วก็แผนคลิปต่อไปอาจจะเป็นการรีวิวชุดแต่งของ VeloceR นะ เซตน้ำแข็งที่ท็อปที่สุด แล้วก็คีเมล่ากำลังสะสมอยู่ ขาดสปอยหน้า เอ้ยไม่ใช่ ขาดฝากระโปรง สปอยหน้า แล้วก็ไฟท้าย ก็ครบละ หลังคามีแล้วอยู่ในคลัง นี่หลังคา โอเค แล้วเซตนี้แปลกนะ ไม่ไม่มี ไม่ไม่มีป้ายทะเบียน ดูดิ แต่ไม่รู้ว่าสปอยเลอร์หน้าใส่แล้วจะมีป้ายทะเบียนหรือเปล่า เราไปวิ่งกันเลยดีกว่า อุ้ย วาร์ปมาตรงจุดเลยวะ สองตัวนี้ สองตัวนี้ มาดูกันว่าเราจะผ่านโดยเร็วหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าวิ่งตัวแรกใช้เวลานานเกินอาจจะมีแค่ตัวเดียวในคลิปนะ แต่หวังว่าเขาคงจะไม่นานขนาดนั้น สำหรับซุงฮวาใช่ไหมวะ โช โชฮวา ตัวแรกนะฮะ รับเลย มา หากคุยกับรถไฟแล้วจะไม่สามารถเริ่มรถไฟได้ เฮียอะไรวะเนี่ย โซฮาวา ไป ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเฮียอะไรผู้หญิง อ๋อ ไล่ล่า โอ้โห quest ที่น่าเบื่อที่สุด คือการไล่ล่านี่เอง โอเค มันเราสามารถได้พอใจจากอะไรอะ ระยะห่างเงี้ย อ๋อ จริงด้วย เฮ้ย ห่างเกิน โอเค ประมาณนี้ได้พอใจ อ่า ไป ชิวๆไปสำหรับอันเนี้ย การไล่ล่า โอ้โหเหี้ย กะระยะไม่ถูกเลย ตอนนี้มันกำลังสงสัยอยู่ว่าใครตามกูว่าไม่น่ามีมั้ง ไม่มีเหี้ยอะไรคันเบลเลอร์ ขับย้อนสอนอีกต่างหากโคตรเด่น ชนด้วย สิ่งล่างไปที แต่เซตคีเมล่านี่มันเท่ดีนะ เหี้ยพอใจขึ้นขึ้นลงลงเลย และไม่มีบอกด้วยนะ ว่าบวกลบเท่าไหร่ อ๋อเหี้ยแม่งหลอกล่อกูด้วยรถเมล์เนี่ย ไม่ธรรมดานะตัวเนี้ย ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ง่ายอยู่ แต่ก็ แต่ก็ใช้ความอดทนอยู่ดี ดูมันดูมันดูมันขับ อ่าไปอยู่ข้างหลังกูเฉย เอาใจยากจริงคันนี้ แล้วกูจะได้หลอดเขียวไหมถามแค่นี้ โอ้โหเขาซิ่งเขาซิ่งเขาซิ่ง โอ้ผ่านแล้ว โอ้โห ง่ายจัด แต่เราต้องเลี้ยงหลอดพอใจนะนานอยู่ แล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่ อ๋อถ้าเป็นรูปนี้มันคือ quest ไล่ล่า ไปลุยต่ออันที่สอง อันแรกผ่านแบบว่าชิลมาก กระสุนอะไรวะนะรอบสอง กระสุนกุกจัก ไป เฮ้ยรอบนี้มันให้พอใจมาเยอะจัง ห่างประมาณไหนวะประมาณนี้เหรอ มันต้องห่างเยอะอยู่นะถึงจะได้พอใจ เนี่ยห่างประมาณนี้เลย พอใจเด้งปุ๊บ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 เอารถแกะ ไกลไปหรอ อ่าไปอยู่ข้างหลังกู อันนี้หลอดเขียวเลยดิแม่งยากจัง เฮ้ยหลอดเขียวแล้ว ขึ้นรัวๆขึ้นรัวๆลดแล้วลดรัวๆ โอเคโอเคโอเคหลอดเต็ม อันนี้เฉียวรถบวกห้าร้อยด้วยนี่หว่าก็สบายเลยดิ เออ ก็คงไม่มีวันแพ้แล้วปะ ถ้าพอใจไม่หมดอะ แล้วมันติดอะไรน่ะ เร็วๆเดียวขับช้า กลายเป็นกูไล่ล่ามึงแล้วเนี่ย เอ้ยกลายเป็นมึงไล่ล่ากูแล้วเนี่ย อ่าจะไปทางไหน ตรงใช่ไหม อืม อันนี้จะเป็นจุด อันนี้รองสุดท้าย มันต้องเพิ่มมาอย่างละจุด ดูมัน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  ขับดีดีดี อ่ะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ขับรถไม่เป็นวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวไปอยู่บนรถเมล์บ้างอะเอาผ่าน เรียบร้อย มันได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะนะเว้ย ห้าพัน อี เอ็กซ์ พี เนี่ยผู้เล่นใหม่แป๊บเดียวแม่งอัพเลยนะเว้ย ไปจุดสุดท้ายของตัวนี้ มันให้อะไรวะ อ่านก่อนนะอ่านก่อน โทม สำหรับบัฟตัวนี้ เบรกเกี่ยวกับเบรกบวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไปหาสุดท้าย hardcore โอ้ไม่มี quest พิเศษด้วย ก็คือชนนั่นเอง แต่ก็ยังได้เฉียวรถอยู่ เห็นแล้วกูขับแซงไปเลยไง แต่ถ้าเราถ้าเรา ถ้าสมมติว่าเวลน้อยมันก็น่าจะเล่นยากป่าวะ อ่ะเอาดิเอาดิเออ สุดยอด แห่งความน่าเบื่อ เออ แต่อันหลังๆนี้มันหลอดเขียวง่ายนะ เฉียวรถบวกห้าร้อย อันนี้เหลืออีกกี่จุดโหมันเพิ่มอีกจุดหนึ่งจริงด้วย เรายังไม่ผ่านจุดสองนี่คือจุดสองโอ้โหดูมันดูมัน เหมือนเรามาตามติดชีวิตคนขับรถไม่เป็น นี่นี่นี่ ขับไม่เป็นจริง มีแต่เป็นอย่างดีแล้วมันมีบอกด้วยเลี้ยวเร็ว แต่แค่มันขับห่วยไปหน่อย แล้วไงต่อ เอออ่ะ ปิ้งจุดสุดท้ายอยู่ข้างหลัง จะผ่านละตัวนี้ เอ้า ไอ้เฮียลูกศรให้กูเลี้ยวทางนี้กูก็ตามมาดิ เฮ้ยห่างเกินเดี๋ยว quest ล่ม ดูมัน ขับดีๆดิไอ้เฮีย โชว์เขาหน่อยโหเป็นบอททั้งที <laughs> ผ่าน แบบหลอดเขียวเต็มหลอดแล้วก็ได้กล่องสมบัติมาหนึ่งกล่อง แล้วมีโอกาสลุ้นรับนี่ไงได้บัฟเบรก ไปเปิด โอ้ไข่มุกสามหมื่นสองเม็ด ครับเข้าเมืองแล้วก็ไปชนรถต่อ แล้วบัฟเราหมด กดบัฟก่อน ชนรถนี้ไม่น่ายากจริงง่าย แล้วก็ไม่น่าเบื่อด้วยเพราะมันต้องใช้ skill ในการชน และก็การกะจังหวะ ตัวเมื่อกี้แม่งไม่ใช้ skill เลยเลยน่าเบื่อชิบหาย อยู่ไหน ชื่ออะไรตัวนี้ หีวอน อืม ชื่อเท่สิ ทุกตัวแม่งบทเดิมอ่ะ ไป อยู่ข้างหลังซะด้วย เฮ้ย คันเดิมนี่ โอ้โห ชนทีหายไปเยอะเนี่ย เอ้ย เออ ง่ายเลย ถ้าใช้เวลาเร็วไปกูจะโดนแบนไปนะ เอาให้มันต่ำกว่าสองนาทีแล้วกัน มันน่าจะยังไม่พังหรอกเนี่ย เออ พังเลย แล้วพัก ไอ ดี disconnect ตัวต่อไป เอ้ย ง่าย นี่ง่ายมาก โอเค อันนี้เราจะให้ต่ำกว่าสองนาทีแล้วกัน โหย เหี้ย กูชนทีพันหนึ่ง แรงขนาดนั้นนะ โอเค ยื้อ ต้องยื้อหน่อย ไม่ชน ไม่ชน กูไม่ชนมึง เอาไง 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 <laughs> แล้วแม่งรอเปล่ามาก โต้ม สิบเจ็ดวิ โอ้โห ยังไม่พังหรอก โอเค น่าจะอันเนี้ยพัง ห้าวิ ไล่เวลาเท่าเดิมเลย เท่ากับตาเมื่อกี้ ไป โอ้ ไม่พังว่ะ ดีเลย หลอดเขียวด้วย โอเค แล้วก็รอบสุดท้ายนะ ของชนรถ easy มากอันนี้ อันนี้ได้บัฟอะไรวะ ลืมดูอีกอะ วิ่งจนจะเสร็จอยู่แล้ว เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าต้องดูว่ามันให้อะไร มาดูซิ เบรก อืม ให้แต่เบรก ไปก่อนเลยหนึ่งที ไปชนรถก่อน เอ้ย ไปเฉี่ยวรถก่อน เวลาเหลือเฟือ เวลาเหลือเฟือ โอเค เฮ้ย โครม มันก็ชนแรงเหมือนกันนะ ที่เราเกือบพันนะ ไม่ว่าห้าสิบมันจะแรงกว่านี้ป่ะวะ ยี่สิบวิ อีกทีเดียวป่ะวะ ถ้าพันหนึ่งอะตาย แต่ถ้าสี่ร้อยไม่น่าตาย เอาเวลาไป ป้อง ไม่ตาย อีกทีหนึ่ง เรียบร้อย ชนะแบบง่ายดาย ได้เบรกล้วนๆ แล้วก็บอสเปิดแล้ว บอสเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกัน นี่บอสตัวนี้ เฉาเฟง อายุยี่สิบเอ็ด ประเทศไชน่า อันนั้นคือเรานะ โอเค ช่างแม่ง แล้วกูไปอ่าน quest อ่ะเดี๋ยวค่อยมาวิ่งตัวนี้ในรอบหน้าแล้วกันนะ สำหรับบอสได้แล้วนะ ได้เบรก ไอ้เหี้ย เมืองแห่งเบรก โอเค ประมาณนี้นะฮะ สำหรับคลิป Road Fight อี พี ที่ห้า ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมเหมือนเดิม ไปละ ไปครับ